อ่าในเรื่องของ part ที่แล้วของ Resident Evil Revelation นะครับ
Previously on Resident Evil Revelations.
เป็นเนื้อเรื่องที่คริสนะคริสเอสฟิลกับใครนะลืมแล้ว
Jesus. No one could have lived through that.
นะครับได้ไปอยู่ที่โลก
Then stories of their resurrection are true.
ได้ไปโอ้โห
Then the setup that got Jill and Parker, it was all...
มาทำอะไรสัก อย่างที่นี่แหละ แล้วจิวก็โดนวางกับดัก
Yeah, I'd almost guarantee it.
O'Brien, we'll go after Jill and Parker.
Make your way to the Mediterranean.
แม่งอยู่ในเรือร้าง
Damn it. Bastard took all my weapons.
Can you reach H Q?
No, comms are out, it seems.
เอช คิว
Shit, we'll be stuck here.
แล้วเรือก็โดนระเบิดนะครับเรือโดนระเบิด
Jill!
จิ๋วทุย
Who the hell are you?
Resident Evil Revelation มาอยู่ที่ Chapter ทรีนะครับ Ghost of อะไรเนี่ย Return P นี่ว่ามีอะไรสักอย่าง เราย้อนกลับไปหนึ่งปีที่แล้วครับ
Still hurting, Cadet?
เสียงเกมเบาไปหน่อยต้องขอโทษนะครับ
I can still fight. That's the spirit.
เพราะเกมนี้เขาเหมาะกับการเล่นในในในวีป่ะ
Over.
ไม่ แน่ใจ
The city is finished.
หนึ่งร้อยซับไม่รู้จะจะแจกอะไรนะครับก็ต้องรอดูก่อน อืมใช้โปรแกรมนี้เล่นลื่นมีขึ้นเยอะเลย
Your efforts are commendable. This is one wake-up call that is long overdue.
โอเคเก็บ กระสุนโดกระสุน ก่อน โอ้มีอยู่สองสองปืน ไม่มีอะไรเก็บเลย มีอะไรเก็บเก็บหมดครับ
Jessica, Parker, come in. The facility has been breached. We're closing shop. Prepare to go home. Split up and get to the helipad on the roof.
มาเล่น Resident Evil ชิวๆดีกว่ามันดี
I'll cover the hallway with Jessica. Cadet, make sure they reach the heliport.
Fine.
Parker, they've started evacuation procedures here.
นี่มันให้เราทำอะไรเนี่ย สักครู่ครับดูก่อน
O'Brien?
ปาร์เกอร์
I'm the only one left, General Morgan. The B S A A is pulled out.
อ่าเปิดประตูได้แล้ว
You think this is it?
ผมเสียวคนแม่งดักฟังอะ
Not if we shoot all them sons of bitches first.
คนใน สกายอะมันมันมีแต่นักดักฟังครับ
Here they come.
น่าชกจริงๆไอ้พวกนี้
Open fire!
แม่งดักฟังคนอื่นเขา
We want to make it out of here as
โอ้ ตัวอะไรกัน
After this, we head for the chopper.
เฮ้ย โอ้ตัวแม่งอือหือ หนึ่งแป๊บนึงครับเอ้ยปืนเปลี่ยนไปอ๋อ ไม่ได้เล่นนานครับ ลืมไปว่าต้องกดคลิกขวาแล้วค่อยยิง วิ่งไม่ได้อีกฮะ
How many are there?
เราไปไหนอ่ะ
Did Veltro make them all?
Can't contain this.
อู้ชิป
God, the world when they find out. Everyone will equate
ไอ้ กบคังคกเอ้ยไอ้คังคก
I think that's what they're hoping.
คังคกได้ยินว่านายนี่หน้าหน้าหน้ากระทืบจริงโอ้ยเปลี่ยนปืนพกบ้างแม่งดวงแล้วมั้งยิงโอ้ยังอุตส่าห์เร็วเข้าเร็วเข้าโอ้โหแม่งจะตายอยู่แล้วไม่มีที่ฮิวเหรอ เดี๋ยวหาสมุนไพรครับเดี๋ยวเผื่อมี
That takes care of that.
Right. Now it's our turn to get on that chopper.
เจอละ
That elevator should still be operational. This way.
โอเคเก็บปืนมาได้ละเก็บกระสุนผมไปด้านนู้นเนี่ยเจอกระสุนต้องเก็บให้หมดครับโอ้สมัยนี้เดี๋ยวถามมันอีกว่าไม่มีเวลาถ่ายก็วันนี้มันปิดเทอมนี่ครับก็ต้องมีเวลาถ่ายเดี๋ยวไหมครับซี
Climb the walls too?
ซั่นสองเดี๋ยวค่อยมาตามมาเรื่อยๆครับ
We cornered. We have to hurry.
โอ้โหไม่มาปุ๊บเจอเลยหน้าคังคกตายซะให้เร็วให้ไว
Sorry to drag you into this.
That's fine, but you're buying me dinner next time. And I'm ordering lobster. What the?
เฮ้ยอะไรอ่ะ what the <laughs> what the
Broke already?
And that was the last working elevator. How do you feel about stairs?
โอเค
Actually,
หลังจากที่เกมนี้เราไม่ได้ เล่นกันนาน
I'm not sure how I feel about stairs.
เราก็ต้องกลับกันมาเล่นหน่อยครับเฮ้ยมันต้องมีวิธีดิ ที่ตรงนี้ปะ ตรงไหนอ่ะ หาก่อน ทางนี้ปะ เฮ้ย ทางนี้เพิ่งนึกขึ้นมาเอง ไม่เข้าใจ ดูกัน ไอ้ทางส้มๆมันน่ะ ต้องไปยังไงอ่ะ มันต้องไปให้ได้ เราต้องหาทาง หรือว่าให้เรา ลงไปใหม่เหรอ ไม่ดีเสีย อ๋อ สีแดงอะ ไม่ดีอะเสีย เจอประตูละ อื้อหือ ไม่มาต่อหน้าต่อตาชาวบ้านแล้ว หน้าฟัดจริง อื้อหือ ฟัดแม่ง ฟัดนี่มีด อื้อหือ เจาะ เจาะไส้ เจาะไส้ อื้อหือ ไม่ โอ้ ไม่ ไม่ได้อะ ปืนนี้มันอ่อน ระวังครับ ตัวเหี้ย ตัวเชี่ย ไอ้ อื้อหือ ไอ้กบอยู่ในกะลา ตายซะ ตายซะ ตายเรียบร้อย ส่วนเพิ่มอีกสามสิบแม็ก โอเค อ่ะ ไปกันต่อ เราต้องรีบๆเล่นให้จบครับ เดี๋ยวผู้ชมเขาจะเบื่อกัน แล้วเข้ามาเก็บกระสุนครับ ไม่รู้หรอก เดินมั่ว ลองใช้เซนส์ในการเดาครับ โอ้โห แม่งเซนส์โหดมาก ตายซะ อู้เจอปืน เอ็ม สาม ปืนลูกซองด้วย โอเคงั้นเราใช้ปืนนี้ยิงกันนะ ปืนลูกซอง shotgun ไหมเออ shotgun shotgun แรงอ่ะ ไปอยู่ ปลิว เราต้องหาของ ครั้งนี้จะไม่เฟลเหมือนครั้งก่อนครั้งก่อนเฟลบ่อย นี่กระสุนเก็บแม่งเลย ว่าเจอของอะ โดคิน ตอนนี้ไม่ใช่ ไม่ต้องสนละเราไปต่อเลยก็แล้วกัน
So, what do you think about that O'Brien guy?
B S A A director? Not my type.
<laughs> That's not what I meant.
I think he's in the right. He needs to stand up to General Morgan.
Yeah, I agree. I think being in the F B C distorts your moral compass.
You sound just like him.
อ่าข้ามไป
Still,
เลย
I wouldn't mind being on the right side of the fight.
อืมอืม อืมเต็มเต็มกะโหลก เฮดช็อต นี่เป็นวิธีการเล่นปืนแบบกากๆครับ โอเคเข้าไปต่อเลย
The elevator's on the sixth floor.
ในเมื่อเรา cast เกมนี้แล้วต้อง cast ให้จบ นะครับ มันจะมี ดี แอล ซี เสริมมาให้ดูนะครับ ถ้าไม่มีก็ต้องกำ เฮ้ย กำ กำ เจอ เจอ ชั้นล่างมีอะไรอ่ะ อือฮะ โอเค ชั้นล่างมีห้องเหรอ ลองเข้าห้องดิ อ๋อ ทางเดิม what is that ช่วงนี้ของเงียบๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยอะไรมาก เปิดดิ ไม่มีอะไรเลย อันนี้ก็มีไหมไม่มี ช่วงนี้ไม่ค่อยจะมีอะไร มากครับ มีแต่ไม้ครับ โปรเจกต์นั่น โปรเจกต์อื่นไม่ค่อยเลย โปรเจกต์นี้ก็มาทำบ้างครับ เพราะว่าไม่ได้มาเล่นนานแล้ว แล้วเท่ากับว่าเราซื้อดองไว้ไม่ได้ เราต้อง ฉายาเราคือ ซื้อแล้วต้องไม่ดองครับ ไม่ให้มันเน่า โอ้โห ด้านหลัง เล็งกระโหลกยิงมัน ยิง ยิงแม่งเลย อืม มีกระสุนปืนเยอะฮะ
Are you kidding me? A dead end?
อายุเด็ดเอ็น อ่ะ ด้วยเลย
Get through here. Give me a hand.
Okay, I'm coming. For the love of God!
Jessica, hurry!
โอ้พระเจ้า อันนี้เป็นฉากที่โอเวอร์มากเลยครับ
Persistent little bastards! I hope this holds them!
Come on, the elevator's just ahead.
โอเค กระสุนเป็นลูกซองมีอยู่แปดอัน เก็บของครับดูขึ้น โอเค ผมเริ่มถนัดเรื่องการนี้ละ เรื่องการเล่น ประเทศเราไปไหนเนี่ย ได้กระสุนปืนลูกซองมาตั้งยี่สิบสี่ สงสัยไปไหนต่อ อ่ะมีลิฟต์มีลิฟต์มีลิฟต์อยู่ กดลิฟต์
Damn, come on.
เตรียมปืนไว้เลยครับ
They're almost here.
เปิดมาต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์
They're here.
I think they're here for you. It's because you're a flirt.
โอ้มันไม่เซอร์ไพรส์แล้ว มันมาด้านหลัง ดูสิลูกซองเห็นไหมอืม ไม่รู้ครับ ยิ่งศัตรูเยอะผมยิ่งชอบ อยากปาระเบิดจริง โอ้ ช่วยอะไรได้บ้างเนี่ย เฮ้ยรีบรีบรีบมาเร็วๆเด้โอ้จะตายแล้วเนี่ย รีบแม่งมาช้าจริงรีบแม่งมาช้าจริงนั่นจะตายแล้ว รีบแม่งมาช้าจริงรีบแม่งมาช้า ตายซะ เจ้าจงตายซะ เริ่มเล่นกับมันพวกมันไม่ไหวแล้ว อืมโหดจริง ฮิวมีให้ นั่นตาย You are dead ปาระเบิดปาระเบิดไงเนี่ย ต้องเก็บของให้ครบก่อนครับไม่งั้นตายโหงแน่ ไม่งั้นเราอาจจะตายโหงกันได้เลยทีเดียวนะครับ เราจำเป็นต้องเก็บก่อน โอเคจัดมา มา มาสิ
Damn, come on.
จัดมา
They're almost here.
เตรียมไว้เลยครับ
Here.
มาแล้วเหรอมนุษย์คางคกมาแล้วเหรอ
Sorry, I don't date cannibal monsters.
นี่แหละฮิว ไม่รู้ผมสาดแม่งแล้วสาดแม่ง อุ้ยเหี้ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ช่วยหน่อยเถอะ จัดไปแม่งไม่ไหวแล้วสาดแม่ง สาดปืนก่อนนะสาดแม่งสาดมันจริง กระสุนหมดอีก พระเจ้าโจ๊ก พระเจ้าชอบกินโจ๊ก ปากไม่หมาจริงปากหมาปากหมา ด้านหลังเต็มเลย อุ้ยชิป ไม่ ไม่ไหวแล้ว โอ้ก่อนจะเปิด ปล่อยให้บูซะนานโอ้โหมารู้เร็วเหอะ อุ้ยไม่กระสุนจะหมดแล้วโอ้กระสุน เป็นกระสุนปืนพก จะตายอยู่แล้ว โอ้
Jesus, I thought it was gonna stop again.
Yeah, we're fine. But that was crazy. I can't believe Morgan decided to fry the city with the solar energy satellite.
Raccoon City all over again.
Yes. Wiped off the face of the earth. And by tomorrow morning,
โหดมากครับ
Terragrigia will be just a name in the history.
ให้ตายสเตจนี้โหดมาก กระสุนไม่เหลือเนี่ยเหลือแค่ปืนพก
I hope we did.
Well, just don't forget about that lobster dinner you owe me.
When have I ever gone back on my word?
ต้องหา นี่ก่อนฮิวแล้วก็กระสุน อ่าเจอหอแล้ว เย้
Okay, ladies first.
จะ ได้กลับแล้ว โอ้ ให้ตาย พระเจ้า โอ้ พังทุกอย่างเลยมั้งเนี่ย
It's triggered a chain reaction. Look, the city.
The city's so bright.
ประมาณว่าต้องทำลายเมืองทิ้งครับ
The Terragrigia is no more.
เดี๋ยวผม ต้องคัดระหว่างด่านครับ
Came to help. It did nothing.
ไม่งั้นเดี๋ยวไฟล์มันจะใหญ่แล้วมันอัพลง YouTube นานครับ เมืองไปซะแล้ว เมืองข้าพเจ้า ถุย โอเคครับ เดี๋ยวขอคัดก่อนนะครับ เดี๋ยวถ่ายต่อ โอเคครับ